ทีนี้มาดูในเรื่องของผลการประชุมครม.เมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเมื่อวานนี้ค่ะครม.ได้มีการอนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงิน แปดร้อย ล้านบาทค่ะ ให้กับทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะ อ่า แล้วก็สำนักงานคณะกรรมการเสริมการศึกษาเอกชนเพื่อแก้ เอ่อ เพื่อแก้ไข ปัญหาเพื่อแก้ปัญหานมกล่องค้างสต็อกนะคะคุณผู้ฟัง ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานางสาวศศิการวัฒนาจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะว่าที่ประชุมเนี่ยมีมติเห็นชอบแนวทางการแก้ไขปัญหานมกล่องค้างสต็อกและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการเนื่องจากชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัด สิบห้า แห่งทั่วประเทศมีปัญหาน้ำนมดิบล้นนะคะและไม่สามารถระบายผลผลิตน้ำนมดิบส่วนเกินออกได้ทั้งหมดส่วนส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมนะแล้วก็องค์กรเกษตรกรเป็นวงกว้างจึงต้องดำเนินการมาตรการ แปรรูปน้ำนมดิบนะคะดังกล่าวให้เป็นนมกล่อง ยู เอช ที ซึ่งจะทำให้มี สต็อกนมกล่องคงค้างจำนวน หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยแปดสิบเจ็ด กล่องนะคะซึ่งก็คิดเป็นมูลค่ารวมประมาณแปดร้อยล้านบาทนั่นเองค่ะซึ่งคณะรัฐมนตรีนะจึงมีมติ อนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นวงเงินแปดร้อยล้านบาทให้แก่สองหน่วยงานก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจำนวนห้าร้อยล้านบาทแล้วก็สำนักงานคณะกรรมการเสริมการศึกษาเอกชนอีกจำนวนสามร้อยล้านบาทเพื่อที่จะให้ได้ใช้จัดซื้อนมกล่องค้างสต็อกตามปริมาณจำนวนนักเรียนเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ดื่มนมในโครงการนมโรงเรียนต่อไปค่ะโดยคณะรัฐมนตรีมีมติอนุมัติให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์และคณะกรรมการอาหารนมเพื่อเด็กและเยาวชนเป็นเจ้าภาพประสานติดตามการดำเนินงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนั่นเองนะคะซึ่งก็ เป็นการทุ่มงบนะคะให้กับนมโรงเรียนนั่นเองนะคะ